สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วง SME to AEC Plus สำหรับช่วงนี้เราจะพูดถึงเรื่องของข้อมูลข่าวสารดีๆสำหรับ SME ที่จะไปทำตลาดอย่างต่างประเทศนะครับ แล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของตลาดบังคลาเทศครับคุณไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์บอย หากเราพูดถึงตลาดบังคลาเทศหลาย ๆ ท่านยังมีความสนใจแต่ยังไม่ได้มีไอเดียนะคะวันนี้เราเชิญผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะคะ
อืม
ด้านตลาดการตลาดบังคลาเทศนะคะ กรุณามาแบ่งปันไอเดียและมุมมองต่าง ๆ ที่ประเทศนั้นนะคะค่ะ อาจารย์วันนันทศรีที่ปรึกษาบริษัท BZ Matching สวัสดีค่ะ อาจารย์วันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์วันครับ
ค่ะ
เวลาพูดถึงตลาดบังคลาเทศเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการไทยจะยังไม่คุ้นเคย
มึนเลยค่ะ
อยากจะรบกวนถามนิดนึงตลาดบังคลาเทศน่าสนใจยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาภาพรวมประเทศบังกลาเทศก่อนดีไหมอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับ ในภาพรวมของประเทศบังกลาเทศเนี่ยคือคนเขานับถือศาสนาอิสลาม
ค่ะ
อืม
ทุกคนทุกแห่งก็ต้องเจอกันก็สลามอะลัยกุล
อ่าฮะ
ครับ
นะครับ
ทักทายค่ะ
มีคนประมาณสัก170 ล้านคน
เจ็ด
170 ล้านคน
โอ้โห
โอ้โหพื้นที่ของประเทศนี้เนี่ยประมาณ
ค่ะ
144,000 ตารางกิโลเมตร ก็
อืม
น้อยกว่าไทยประมาณ 3.5 เท่า
แต่คนเยอะกว่า
แปลว่าคนเยอะกว่าเราเป็นร้อยร้อยล้านคนเลยแต่
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นเท่า
ว่า พื้นที่เนี่ยน้อยกว่าเรา
ค่ะ
เหมือนกรุงเทพถึงเชียงใหม่เอ้ยถึงเชียงใหม่ถึงนครสวรรค์เท่านั้นละ
ฮะ
อ๋อก็ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะฮะ
อยู่ประมาณละติจูดเนี่ยตรงกับจังหวัดเชียงใหม่
อ
นะครับ
ครับคืรับ
ม
เป็นประเทศที่มีพื้นที่เพิ่มทุกปี
อืม
พื้นที่เพิ่ม
เพราะว่าเป็นพื้นที่อ่าว
ครับ อ๋อครับ
อ๋อ
เราเคยได้ยินแม่น้ำยมนาอะไรจากอินเดียอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือที่เอาศพลอยอะไรมันก็มาจะอยู่ที่อ่าวนี่แหละ พื้นที่ดินก็อุดมสมบูรณ์
อืมอืม ครับ
นะครับ
อืมอืม
ถือว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่เพิ่มทุกปี
โอ
อืม้
เป็น
ค่ะ
อืมอืม
ที่ราบลุ่มนะครับ มีทางตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นภูเขาเล็กน้อย
ครับ อืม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 
นะครับ ก็เหมาะกับการเพาะปลูก
อืม
มรสุมก็เหมือนบ้านเรา นะครับ
อืม
ทีนี้รายได้ของคนบางประเทศส่วนใหญ่ก็มาจาก ภาคบริการ
อืมอืมอืม
เพราะภาคบริการ มันยังไงคือ ง่ายๆว่าอุตสาหกรรมของบางประเทศเนี่ยจะเป็นของต่างชาติซะส่วนใหญ่
ครับ
นะครับมีหุ้นส่วนมีอะไร
อืมค่ะ
และเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของโลก
อืม
เกษตรแม้จะมีคนในภาคเกษตรเยอะแต่รายได้น้อย เพราะว่าเขาผลิตไม่พอกิน
ครับ
ฉะนั้นรายได้จึงมาตกที่บริการ
อืมค่ะ
อืม
นะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่บอกว่าอุตสาหกรรมบริการเนี่ยครับ
บริการก็คือการขนส่งการอะไรก็มีท่าเรือที่ใหญ่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทุกอย่าง
อืมอืมอืม
เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องการเสริมสวยทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นเรื่อง
อืม
มีเสริมสวยด้วยเหรอคะ
สารพัด ครับ
อืมอืม
ค่ะ
เดี๋ยวมีตอน
อืม
ต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดนะจะน่าสนใจมากเลยครับ
โอ้น่าสนใจน่าสนใจมากเลยค่ะ
อื
ครับ
มอืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็
อืม
เนื่องจากมีรายได้อย่างนี้แล้วก็ผู้ลงทุนรายใหญ่ของประเทศเนี่ย
ครับ
รายใหญ่สุดคืออเมริกา
อืมอืม
อเมริกาก็คงไปทำเพราะว่ามันมี แร่มันมีอะไรนะพลังงานธรรมชาติแก๊สอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม
ใหญ่สุดอยู่ในอ่าวถูกไหมครับ
อืม ครับ
ต่อมาก็เป็น ประเทศมาเลเซีย
อืม
อ๋ออันดับสองมาเลเซียค่ะ
ญี่ปุ่น สิงคโปร์เหล่านี้แหละครับ
แล้วไทยล่ะครับอยู่อันดับประมาณตรงไหนครับวันนี้ครับ
ไทยก็ นิดนึง นิดนึงครับ
อืม
หน่อยเดียววันนี้
มีประชากรมีคนอยู่ที่นั่น300คนเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
ครับ
ค่ะ
แปลว่าผู้ประกอบการไทยก็ยังไม่ได้ไปทำตลาดที่บังคลาเทศเยอะมากนะ
ก็คิดแต่เรื่องภาพลบไงครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะ
อืม
ค่ะค่ะ
คุยให้ฟังว่าสมควรจะไปเพราะอะไร
อืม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 
ค่ะ
อย่างนี้ตลาดที่เขาส่งออกเขาตลาดส่งออกเขาจะส่งยุโรป
ครับ
อเมริกา
อืม
ครับ
สแกนดิเนเวียน
อืม
ฝรั่งเศสเยอรมันพวกนี้
อืม
เขามีตลาดอยู่
อืม
สินค้าที่ส่งออกของเขาหลักๆก็คือเสื้อผ้า
ครับ
เขาส่งออกเสื้อผ้า
กาเมนต์นะครับแล้วก็
อืม
ปุ๋ย
อืม
อย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกปอ
อันนี้ก็เป็น Product หลักของเขาเลยสินค้าหลักที่เขาส่งออก
ใช่ครับแล้วก็
อืม
นำเข้า
อืม
ก็เป็นเครื่องจักร
อืม
แล้วก็เคมีภัณฑ์
อืม
อุปโภคบริโภค
ครับ
นำเข้าจากอินเดียเป็นหลัก
อืม
จีนเป็นเบอร์สอง ต่อมาก็มีสิงคโปร์
อืม
ถ้าเราพูดถึงว่าเขานำเข้าจากสิงคโปร์ก็แปลว่าสิงคโปร์ไม่มี product แสดงว่าเขากำลังติดต่อคนทั่วโลกอยู่
อืม
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
การปกครองก็มี7 division 7 division division ที่สำคัญก็คือ
อืม
เมืองหลวง
อืม
ครับ เมืองหลวงก็คือไอ้ดักกา
ครับ
จิตตะกองเป็นเมืองท่าซีเล็กเป็นคนที่เชื้อสายอังกฤษ
อืม
ผลิตชาซีลอน
อืมอืมอืม
นะครับที่ส่งออกทั่วประเทศ
ชื่อดังทั่วโลก
นั่นนะครับ
อืม
นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านยังไม่เคยไปบังกลาเทศ ท่านจะตายโดยไม่เห็นธรรมชาติของมนุษย์นะฮะคนที่เกิดมาดิ้นรนการต่อสู้ดิ้นรนจริงๆเนี่ย
อืม
เป็นอย่างไร
อืม อืม
ท่านจะไม่เคยสัมผัสพวกนี้สิ่งที่ท่านไปสัมผัสแต่ละประเทศมันเป็นเรื่องของปรุงแต่งผิดธรรมชาติทั้งสิ้น
อืม อืมอืมอืม
อันที่สองท่านก็จะไม่เคยเห็นว่าประเทศนี้เขาจะเอา
อืม อืม
รัฐมนตรีมาแปะข้างถนนโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกครับ
อืม
ไม่มีการเอางบมาเผาผลาญเล่นอย่างนี้หรอก
อ๋อค่ะ อ๋อ
เพราะเขาเป็นประเทศที่ยังใสอยู่
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ
เรื่องที่สามก็คือว่าการเสนอข่าวของนักข่าวเขาเนี่ยเขาจะเสนอข่าวจริงๆเขาให้เกียรติคนดู
อืม
แต่ประเทศเรานักข่าวเข้าใจว่าตัวเองเป็นดารา
ค่ะอ๋อค่ะ
อืม
นี่แหละครับก็คือข้อแตกต่าง
อืมอืม
เรื่อง สุดท้ายที่ภาพรวมอยากให้เห็นก็คือว่าบางทีเราเดินไปท้องถนนเห็นคน10คน
อืม
ช่วยคนป่วย
อืม
1คนแบกหามช่วยกันไปไม่คิดค่าใช้จ่ายเราหมายถึงว่าจิตใจเขาดีมาก
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เราจะเห็นคนป่วย ทั่วบ้านทั่วเมืองเต็มไปหมดเลยครับ
อืม อืมอืม
เต็มไปหมดเลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยโอกาสในเรื่องของสุขภาพ
อืม
มีโอกาสแน่นอนนี่ครับนี่คือภาพรวมบังคลาเทศนะครับ
อืม อืม
คร่าวๆนะครับ
ทีนี้จากภาพรวมตรงนี้ครับ มองในมุมมองของผู้ประกอบการไทย มีจุดไหนที่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการไทยของเราบ้างครับ
เอาเรื่องแรกๆก็คือว่า กลางคืนเราจะพบคนนั่ง ร้านน้ำชา
ครับ
แน่นไปหมดเลย
อืม
จนดึกจนดื่น
อืม
กลางวัน คนเดินเต็มท้องถนน จราจรเอ่ยอะไรเอ่ยลูกเล็กเด็กแดงใส่สโลง
อืม อืม
ใส่กางเกงหลวมๆ
อืม
อืม
ใส่เสื้อแบรนด์เนมที่มีตำหนิ เนื่องจากเขาส่งแบรนด์เนมเขาก็เอาเสื้อแบรนด์เนมเนี่ย
อืม ครับ
มาขาย
ครับ
ถูกๆให้ชาวบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
เรื่อง อีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือว่า ประกอบกับ ตัวเขาเองเนี่ย ตามรายงานไม่ว่าของราชการของใครก็ตามเขาจะบ้าสินค้าไทยทั้งสิ้น
อ๋อเหรอคะ
เขาอยากได้สินค้าไทยเป็นเขาคิดว่าสินค้าไทยคุณภาพ
อืม
แต่ถ้าเราเข้าไปในครัวเขาเราก็จะเห็นสินค้าจีน
อืม ครับ อืม
แต่เขาก็ใฝ่ฝันว่าอยากได้สินค้าไทย
อ๋อ
มีน้ำส้มนะครับน้ำส้มคั้นเพราะว่า
อืม อืม อืม
ฤดูรามาดอนเขาก็กินน้ำหวานกินอะไร
อืม
มีบิสกิตของมาเลเซีย
อืม
มีน้ำชาของตัวเขาเองก็คือจากซีลอนเขาก็จะอวด
อืม ครับ
เขาก็จะชอบทำอาหารจะอวดว่าเขาทำอาหารอร่อยเขาอาหารเขาอร่อยที่สุดในโลกอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติของทุกๆคน
อืม อืมอืม อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังว่าอยากได้สินค้าไทย
อืม อืม
มาใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบ้าอาหารไทย
อืมอืม
อืม
บ้าอาหารไทยบ้าสินค้าไทยเสริมสวย
อืมอืม
อืม
ไทยแต่ความจริงคนที่ทำเสริมสวยที่เมืองจิตรกรที่ผมไปอยู่นะเป็นคนจีน
อืม ครับ
แต่เขาไปเอาคนหน้าตาเหมือนไทยก็เรียกว่าลังกามาตี
อืม
ลังกามาตีเนี่ยมันจะอยู่ชายแดนซึ่งเป็นรัฐอิสระหน้าตาเหมือนคนไทย
ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเสริมสวยจากไทย
อื
อืม
ม
เวลาเราไปสระผมเฉพาะผู้หญิงที่ผมส่งไปสระก็จะเปียกทั้งตัวเลยเพราะว่าเขาไม่เข้าใจแต่
อืม อืม
เปียกทั้งตัว
เขาเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วเพราะว่าการแต่งตัวที่นั่นเวลาการแต่งงานอะไรเขาจะแต่งดุมาก
อืม ครับ
3-4 วันติดต่อกัน
ค่ะค่ะ
อืม
ใช้เครื่องสำอางไทยอะไรโอ้โหทุกอย่างบ้าไทยหมดเลย
ฟังแล้วดูเหมือนว่าผู้ประกอบการเราก็น่าจะมีโอกาสเยอะทีเดียวนะครับ
มากเลยค่ะ
คือเท่าที่ฟังดูตั้งแต่ครัวเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ต้องการอยู่
ค่ะ
เรื่องแม้กระทั่งแต่งงานต้องการทั้งหมดเลยดังนั้นครับฝากบอกผู้ประกอบการเราสักนิดหนึ่งครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเริ่มต้นหันมามองบังคลาเทศเนี่ยเขาควรจะต้องเริ่มอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
คือ ง่ายๆการจะไปบังกลาเทศเนี่ย ท่านต้องเข้าใจไลฟ์สไตล์ของเขาก่อน
อืมอืม
นะครับแล้วเขาไม่ใช่แขกอย่างที่พวกท่านคิดนะครับ
อืม
อืม
เขาเป็นแขกอังกฤษ
อ๋อค่ะ
อืม
ประเทศไทยคนที่ไปทำสัญญากับเขาเนี่ยต้องละเอียดอ่อนนะครับ
อืม อืม
ผมไม่เคยเจอคนในบังกลาเทศ โกงใคร
อืม
อืม
เราจะเจอแต่พ่อค้าไทยบางคนที่อาจจะคิดไม่ค่อยดีนัก
อืม
เห็นว่าเขาเป็นประเทศที่ไม่เจริญ
ครับ
อย่างเช่นผมสั่งเยลลี่เนื้อสัตว์มา คนไทยส่งเยลลี่หมูไป
อ่า
ครับ
ซึ่งผมก็ลำบากใจมากที่เห็นคนไทยเป็นแบบนี้นะแต่ขอโทษนะที่พูดแบบนี้ก็คือว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอ
อืม ครับ
ไปบังกลาเทศเถอะครับท่านไม่ผิดหวัง
อืมนะครับ
แล้วในฐานะผมอยู่ BZ นะ บริษัท BZ เนี่ย เราอยากดลบันดาลใจต่างๆเหล่านี้ ให้กับ คนที่ดำเนินธุรกิจ เป็นช่องทางการตลาดที่เรามีความถนัดเราจะจับพ่อค้าชนพ่อค้านะไม่ต้องกังวลถ้าไปกับพวกเรา
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกสิ่งที่ต้องทำคือต้องเข้าใจ ประเทศบังคลาเทศต้องเข้าใจคนบังคลาเทศก่อนนะครับสำหรับวันนี้เวลาก็คงหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์วันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาแชร์ริ่งประสบการณ์ดีๆวันนี้ขอบคุณครับ
ไลฟ์สไตล์ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาละครับก็เวลาวันนี้ก็หมดลงอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับบังคลาเทศและผมเชื่อแน่ว่าคงไม่ใช่ตอนนี้ตอนเดียวที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันคงจะได้มีโอกาสมาคุยกันต่อเนื่องในเรื่องของบังคลาเทศกันนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับช่วง SME to AEC Plus ทั้งผมทั้งคุณไหมแล้วก็อาจารย์วันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ